นายสัมพันธ์เสริมชีพนะครับซึ่งเป็นทนายความของพระธรรมชโยได้เดินทางมาถึงศาลอาญาถนนรัชดา ระบุว่าได้นำเอกสารใบรับรองแพทย์ครับแล้วก็แพทย์ที่ทำการตรวจรักษาอาการป่วยของพระธรรมชโยจำนวน3คนและตนเอง ที่เป็นผู้เลื่อนขอการนัดการเข้ารับทราบข้อกล่าวหาที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ให้ศาลไต่สวนเพื่อคัดค้านการออกหมายจับนะครับเพราะว่าพระธรรมชโยมีอาการป่วยจริงจากการปฏิบัติศาสนกิจเมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมาจนทำให้ไม่สามารถเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาที่ DSI นัดไว้เมื่อวานนี้ได้และตนเองได้ทำหนังสือชี้แจงใบรับรองแพทย์ในการขอเลื่อนแล้วแต่ DSI กลับไม่ให้เลื่อนและจะขอศาลออกหมายจับพระธรรมชโยในวันนี้ ทั้งนี้นะครับการที่ขอเลื่อนนั้นยืนยันว่าไม่ได้เป็นการประวิงเวลาแต่อย่างใดเพราะพระธรรมชโยก็จะรับทราบข้อกล่าวหาที่ DSI แจ้งอยู่แล้วแต่เพียงขอเวลาในการพักรักษาอาการป่วยเป็นเวลา 15 วันเชื่อว่าพนักงานสอบสวนน่าจะมีแรงกดดันอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะการขอเลื่อนนัดนั้นพนักงานสอบสวนควรใช้ดุลยพินิจให้ความเป็นธรรมกับฝ่ายพระธรรมชโยด้วยเพราะเราก็มีเหตุผลที่จำเป็นส่วนหากมีการออกหมายจับจริงก็ต้องรอดูท่าทีของ DSI ว่าจะดำเนินการประสานงานหรือดำเนินการในรูปแบบใด ต้องทำการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผมด้านพันตำรวจโทปกรณ์สุชีวกุลนะครับผู้บัญชาการสำนักคดีการเงินการธนาคารกรมสอบสวนคดีพิเศษครับเปิดเผยครับว่าขณะนี้กำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อนำมายื่นต่อศาลโดยจะเร่งทำให้เสร็จภายในวันนี้นะครับซึ่งขั้นตอนหลังจากนี้อยู่ที่ดุลยพินิจของศาลครับหากพิจารณาออกหมายจับก็จะนำหมายกลับไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษอีกครั้งเพื่อหารือกับชุดคณะทำงานเพื่อศึกษาขอกฎหมายสงฆ์ก่อนที่จะนำไปยื่นให้กับพระธรรมชโยที่วัดพระธรรมกายต่อไปครับคดีนี้คณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษนะครับออกหมายเรียกพระธรรมชโยเป็นครั้งที่2เพื่อให้มารับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวนครับแต่เมื่อวานนี้นะครับก็ได้ที่เราเสนอข่าวกันไปครับทนายความก็มายื่นหนังสือขอเลื่อนการเข้าพบพนักงานสอบสวนครับโดยอ้างว่า ประกอบศาสนกิจไม่ได้นะครับแล้วก็มีอาการป่วยโดยใช้ใบรับรองแพทย์จากคลินิกเอกชนครับโดยระบุว่ามีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนรุนแรงเฉียบพลันมีปัญหาในการทรงตัวมีอาการปวดหลังปวดขาซ้ายเนื่องจากกล้ามเนื้ออักเสบรุนแรงประกอบกับมีอาการเจ็บป่วยเรื้อรังแล้วก็รุนแรงจากโรคเบาหวานภูมิแพ้เส้นเลือดอุดตันที่โคนขา ไม่รู้ทำอะไรมานะครับ
ครับ
โรคเยอะขนาดนี้นะครับมีแผลติดเชื้อที่เท้าเรื้อรัง คณะแพทย์ผู้รักษาจึงมีความเห็นครับว่าสมควรพักแล้วก็งดภารกิจเป็นเวลา 15 วันทั้งนี้ด้วยเหตุเจ็บป่วยดังกล่าวจึงไม่สามารถไปพบพนักงานสอบสวนคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษก็เห็นว่าพฤติกรรมนี้เข้าลักษณะที่จะหลีกเลี่ยงที่จะไม่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วก็มีอัตราโทษจำคุกสูงเกิน3 ปีครับจึงมีเหตุตามกฎหมายที่จะเสนอให้มีการออกหมายจับนั่น